สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาชมยันม่าร์ 51 แรงม้าครับ ยันม่าร์ตัวใหม่ครับ ดันดินเข้าบ้านครับ เพื่อยกระดับบ้านทรงโมเดิร์นครับ สวยมากครับ เป็นดินเหนียวครับ หน้าฝน เลยทำยากครับ ยันม่าร์ตัวใหม่ครับ 51 แรงม้า ติดใบมีดด้านหน้าครับ รุ่นนี้น่าจะส่งปีละ130,000ครับ สอบถามเจ้าของรถหลายๆท่านดูครับ กับยันม่าร์ตัวใหม่ครับ ต้องใช้ฝีมือครับ ถึงจะเกียดเข้าด้านในได้ เพราะว่าด้านในนี่ กลัวตำบ้านครับ ต้องใช้ฝีมือครับ ทำงานหน้าฝนทำยากครับ แรงจัดประหลัดบอกครับ รุ่นนี้ใช้ดีครับ แรงจัดประหลัดบอกครับรถรุ่นนี้ แถวบ้านผมก็ใช้เยอะแล้วครับรถยันม่าร์รุ่นนี้ เป็นรถขนาดกลางครับ ก็ใช้ปลูกอ้อยได้เหมือนกันครับรถรุ่นนี้ แถวบ้านผมใช้ปลูกเยอะอยู่ครับ ดินจะเหนียวครับ เพราะว่าทำงานหน้าฝนครับ ติดใบมีดด้านหน้าครับ